ตอนนี้นะฮะเกม Roblox ได้ล่มนะครับล่มก็คือล่มเลย คนที่อยู่ในเกมก็ยังอยู่ในเกมได้นะฮะแต่ถ้าใครกดออกเกมมาจะเห็นว่าหน้า Roblox ตอนนี้ล่มนะครับ เข้าเกมไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็อีก 2 นาทีจะอัปเดตนะครับ มันยังไม่กลับมาเลย โอเคเรามาดูหน้าอัปเดตกันก่อนนะฮะ Prison อัปเดตนะครับผม นี่เป็นอัปเดตคุก Prison นะฮะ น่าเป็นธีมคุก Area 200 นะครับ โลกใหม่นั่นเอง น่าจะเป็นโลกใหม่ ฟีเจอร์มีอะไรบ้าง Rebirth 8 นะฮะ อันนี้ก็เป็นของธรรมดาที่เราจะได้จาก Rebirth 8 นะครับ นี่พวกของพวกนี้เลย แล้วก็โลกใหม่นะครับผม เป็นคุกนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลงมาดูก่อน มีฮิว9ตัวใหม่นะฮะ นี่เป็นฮิวที่แบบใส่ชุดนักโทษ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นชุดไข่ธรรมดาหรือเปล่า น่าจะไข่ธรรมดาด้วย แล้วก็น่าจะรวมไข่อื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งใกล้ๆของเดิมเลย ใกล้เคียงของเดิมเลยนะครับ แล้วก็สีไข่ใหม่นะครับ สีฟองเหรอ Poison 003 Piston อ้าว โดนจับเรียบร้อย <laughs> Piston กูโดนเขาแล้ว กุญแจใหม่นะฮะ Void Hub คือ Void นั่นเอง The Void นั่นแหละ The Void เหมือนภาค X อ่ะ มี spin ใหม่ แล้วก็ quest นู่นcurrency ใหม่นะครับ แล้วก็ boost board เออ boost แล้วก็ hoverboard เออ นั่นแหละ แล้วก็มีฮิวใหม่นั่นเอง อันนี้น่าจะได้จาก Member Clan อ่ะ อันนี้น่าจะได้จาก clan นะฮะ เป็น chest ใหม่นะครับ น่าจะเป็นสมุด Superior Chest Mimic Enchant น่าเป็นสมุด Enchant ใหม่นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอัปเดตนี้ และวันนี้ผมขอเสนอแอปเซิร์ฟเวอร์ที่เจ๋งที่สุดสำหรับการ AFK Ugphone สำหรับสายฟาร์มหรือสายเปิดไข่จาก Pet Simulator 99 และเกม Simulator หลาย ๆ เกม แอปนี้ก็สามารถ AFK ได้ตามสบาย เพราะมีระบบ auto click ในตัว เราจะได้ไม่ต้องหลุดทุก ๆ 20 นาที ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม gem หรือการเปิดไข่เราก็ไม่ต้องหันมาง้อค่าไฟ และท่านใดที่สนใจก็สามารถโหลดผ่าน QR code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description ก็ได้ เพราะท่านจะได้ gem เพิ่ม 488 gem เพื่อเอา gem ไปแลกเป็นส่วนลดของราคาได้ หรือไม่ก็สามารถเอา gem ไปต่อเวลาได้เหมือนกัน เข้าได้ทีฮะ คือปัญหาเยอะมากเลยตอนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวตรงนี้ขอปิดเสียงก่อน เหมือนเกมจะไอ้นี่ใหม่ด้วยนี่ โหลดอีกแล้ว โอ้ยท้อแต่ไม่เป็นไรฮะ เข้าเกมได้ก็ถือว่าเข้าได้เลย โอ้ย ซึ่งบางเมื่อกี้มันเข้าเกมได้แล้วนะครับ แล้วมันก็ขึ้น error โค้ด503 นะครับ ก็คือให้เรากดกากบาทแล้วก็เข้าใหม่เรื่อยๆเลยนะฮะ จนกว่าจะขึ้น จนกว่าจะเข้าได้ โอเค เราอ่านไปแล้วในเว็บนะครับ ปิดได้เลย มีร้านค้าใหม่นะฮะ Superior Chest Mimic นะครับผม เสียงหาย แล้วก็นี่ครับ Superior Chest Mimic ก็คือ spawn chest คีบสมบัติมานั่นเองนะฮะ รออะไร รอรับไป Prison Key Collect เราไปที่นี่มีโลก เราไป Void นะครับ Rebirth 8 ต้องไป Rebirth 8 ก่อนป่ะ Rebirth 8 น่าจะอยู่ร้านนี้ โอ้โห เราต้องวิ่ง100ด่านเลยเหรอ โอ้โห What เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนฮะ คืออะไร ต้อง rebirth 8ก่อน โอเค แป๊บหนึ่งนะ ขอเอาสัตว์กลับมาจากตัวรองหน่อย rebirth 8เรียบร้อย ระหว่างนี้เดี๋ยวเอาตัวรองจอยเข้ามาฮะ trade ไป เอาของคืน <laughs> เอาของคืนสักหน่อย เอาคืนมา <laughs> มารับคืนฮะ มารับลูกคืน โอเค ไปด่านถัดไป boost สักนิดนึง เราไม่ได้ boost เลย boost ระดับนี้ จัดมา รัวๆ ลุยฮะ ไปยันด่านก็199ของโลกนี้ ไปด่าน199ถูกแล้ว เพื่อที่จะไปวอยทำไมตัวพวกนี้มันเล็กจังวะ มันเยอะเกินเลยเหรอ นี่คืออะไร drop อ๋อ มันเล็กมากเลยอะ boost ผลไม้สักนิดหนึ่งฮะ เอานี้ด้วยสัก5อัน เราแวะเก็บเพชรก่อนแป๊บหนึ่ง ไหน อ๋อ ถัดไป เอาเก็บเพชรก่อนฮะ <laughs> ยังไม่ได้มารับเลย โอเครับก่อน เราใส่ไปสักเดือนหนึ่ง เรามารับอยู่ไม่กี่รอบ area สุดท้ายมา ไปโลกถัดไปฮะ โบที่3ไปแล้ว ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วเงี้ยว <laughs> โอ้ยหมุนได้ด้วย อ้าว กล่องของขวัญหลุดออกจากตัวเต็มเลยเมื่อกี้ <laughs> ได้เหรอ มาแล้ว นี่คือโลกของวอยฮะ โอเคจ้า เหลืออีก 45 นาที ว้าว นี่คือกุญแจที่ อ้าว มีด้วยเหรอ มีได้ไงวะเนี่ย อ๋อ น่าจะได้มา ใช่ไหม เออ ใช่ หมดแล้ว ไม่มีแล้ว มันเป็น key อะไรนะ Void Key โอเค มีตัวใหม่เข้ามา อันนี้คือ ตั๋ววอยฮิวจะเป็นตัวไหนอะเอ่ย โอเค อันนี้คือ rainbow ตัวทำ rain ตู้ทำ rainbow เพชร นี่คืออ๋อ รวมทุกอย่างอยู่ในนี้เลย mailbox golden อ่ะฮะ โน่นไป VIP ไปดู VIP ก่อนฮะ มีของให้รับไหม ไม่มี ได้น้อยเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> เราน่าจะต้องไปฝั่งนู้น นี่ น่าจะต้องไปฝั่งนี้จุดเดียวเลย เฮ้ย ปล่อยมัน เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ free piston ชาร์ฟ free piston ได้กุญแจมาแล้ว void key โอ้อันนี้ไม่ได้เก็บตังค์ฮะ เก็บเบรก นี่สกุลเงินใหม่มาแล้ว แล้วก็ได้เจ้าตัวใหม่มาด้วยนะฮะ พลังเท่าไหร่ อ้าว เราไม่ได้ใส่ไททานิกมาตั้งแต่แรกเหรอ เอาออกก่อนตัวหนึ่งใส่ไททานิกเข้าไปปึ๊บ ตัวไหนเอ่ย มองไม่เห็นหาไม่เจอด้วย แต่มันได้มาใช่ไหมเนี่ย robber นี่ 1.58 trillion ฮะ เราได้ตัวนี้มา 1.58 trillion พลังไม่เยอะเท่าไหร่ piston สวัสดี โอ้ edit 2 piston อยู่ข้างบน ไปช่วยพิตันฮะ เราไม่ช่วยเพื่อนตัวเอง unlock หน่อย สวัสดีครับ ขอของหน่อยจ้า โอ้โห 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 ไม่มี key แล้วฮะ Hatch egg best egg โอเค 100 อัน ทีเดียวก็ได้ <laughs> ทีเดียวก็ได้แล้วอ๋อ make golden 3 best egg ต้องกลับสินะ อ่ะไป กลับสักหน่อย make golden 3 best egg เดี๋ยวนี้เริ่มนะ เริ่มเล่นลิ้นนะ มาแล้วจู้ make 3 golden from best egg อ๋อ best egg นะฮะ ก็คือไข่ฟองนี้ เราลืม มันมีตัวอะไรบ้างนะ มีลิง มีหมา แล้วก็มีแมว ลิงหมาแมว แต่เมื่อกี้รวมแล้วเราได้เป็น rainbow ทั้งนั้นเลยนะ มีลิง ลิงนี่ โอเค ปลดล็อก area ปลดล็อกระยะไกล <laughs> ไปจ้า อันคือ 500 ไข่ อ้าวสัตว์หาย 500 best egg โอ้ มีตังค์แค่นี้ ไปตีของก่อน นี่พลัง 2 trillion ฮะ 2.14 trillion quest ถัดไป make rainbow best egg โอ้อีกแล้ว ต้องกลับอีกแล้ว make rainbow เหรอ ตัวนี้ปะอ่ะ ไปได้แล้ว ผ่านแล้ว โอเคนะ เป็น area สุดท้ายฮะ ที่อัปเดตมา ก็คือน้อย น้อยมาก เพราะว่าก็เข้าใจแหละว่าเขาอัปเดตทุกอาทิตย์มันก็เลยน้อย ต่อไปน่าจะ area สุดท้ายหรือไม่ ใช่ฮะ area สุดท้ายแล้ว ที่เหลือก็คือต้องรอ 3.5 ล้านในการ boost coin โอเค เอามา ต่อไปก็คือ coin jar best area อ่ะฮะ เรียบร้อย make 5 rainbow best egg อีกแล้ว พอยัง พอใจไหม โอ้โห collect poison key โอ้ ผ่านสักทีฮะ ก็สักพักหนึ่งเลยที่กุญแจจะ drop <laughs> มาด่านสุดท้ายครับ OP อะไรเนี่ย OP Potion โอ้ ใช้ gem นะ เอามาดู ตีไม่เข้าเหมือนเดิมฮะ เออฮะ ต้องทำอะไรอ่ะ เราเอาเพื่อนเราคนนี้ก่อนเอาโดนจับเหรอ ไม่ได้ฟาร์มอยู่เหรอ โอเค โดนจับอยู่ฮะ Golden Key Piston Key คืออะไรอ่ะ Golden Key คือมี Golden Key ด้วย Golden Key มา อุ้ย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 คูณ10ผิวฮะ คูณ10ผิว เอามา ทำทรงเหมือนได้อ่ะ อันนี้เราต้องทำยังไงถึงจะเข้าประตูนั้นได้ปะไปเปิดไข่สักหน่อยแล้วกัน นี่หิวอยู่ฟองนี้ อ้าวภาพไม่โหลด มาแล้ว ตามนี้เลย อ่ะ โอเค สรุปแล้วนะครับ ก็น่าจะไอประตูสุดท้ายน่าจะเป็นอัปเดตหน้าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่น่าจะใช่นะครับ ก็พลังตัวที่ผมเปิดมาแล้ว พลังเยอะที่สุดก็คือไหนเอ่ย นี่ฮะ 3.41 trillion นะครับ ประมาณนี้เลย แต่ก็ยังไม่สูงที่สุดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าสูงที่สุดก็คือเจ้าคอกี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มเอานอกรอบนะฮะ แล้วก็รออัปเดต <laughs> รออัปเดตอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าประตูข้างหลังนี่รออัปเดตถัดไปหรือว่าต้องไปทำอะไรก่อนเดี๋ยวก็คอยมาบอกอีกทีก็คลิปหน้านะฮะโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันครับและบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ครับผม
There's one thing I need from you. Can you come?